การใช้ เอ็น อาร์ เอฟ ทู และ เอ็น อาร์ เอฟ วัน ในภาวะของผู้ที่มีไตบกพร่อง ไตเสื่อม ไตลดประสิทธิภาพของการทำงาน แล้วมันทำให้ฟื้นฟูได้ มันเป็นเพราะอะไร เนจะอธิบายแบบนี้นะคะ ทุกๆการเสื่อมของไต ไม่ว่าจะเป็นไตฝ่อ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกรองไตเนี่ยทำงานเสื่อมเนาะ คำว่าหน่วยกรองไตก็คือหลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดที่จะกรองเลือด มันมีการเสื่อมสภาพอะค่ะ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าความเสื่อม ทีเนี้ยทฤษฎีของความเสื่อม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า oxidative stress นะคะ ซึ่งมนุษย์เราเนี่ย แก่เร็วก็คือเกิดจาก oxidative stress และความแก่ในปัจจุบันเนี้ย ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขากำหนดว่าความแก่เท่ากับโรคนะคะ เพราะเวลาร่างกายแก่มันจะทำให้ระบบอื่นๆเนี่ยมีความเสื่อม เนื่องจากเมื่อเซลล์มันแก่เซลล์มันก็จะเสื่อมเร็ว แล้วเวลาเรานึกภาพคนแก่ให้เอาไปสร้างบ้านสร้างเรือนเอาไปทำงานมันก็จะไม่เหมือนคนที่เป็นคนหนุ่มสาวแข็งแรงเนาะ เซลล์ในร่างกายของเราก็เหมือนกันค่ะ ทีเนี้ย เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่ทำเข้ามาอยู่ในรูปของสารสกัดเนาะ เพื่อที่จะไปเปิดสวิตช์กลไกการทำงานของกลุ่มยีนที่ช่วยสนับสนุนการฟื้นฟู การดีท็อก พิษดีท็อกขยะออกจากร่างกายค่ะ ซึ่งพิษหรืออนุมูลอิสระหรือขยะเนี่ยมันคือต้นตอที่ทำให้เกิด oxidative stress ซึ่ง oxidative stress เนี่ยคือตัวการที่ทำให้คนแก่ ตัวการที่ทำให้คนป่วย ตัวต้นตอของการที่ไตฝ่อ ไตเสื่อม ไตขาดประสิทธิภาพในการทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยสามารถที่จะลดไอ้เจ้าตัวการของความเสื่อมได้ก็คือ oxidative stress โอกาสที่ไตจะฟื้นก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือตัว เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยเป็นกลุ่มโปรตีนที่ช่วยสนับสนุนพลังงานค่ะ ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยจะมีพลังงาน เอ ที พี เนาะ ซึ่งทุกเซลล์จะต้องใช้พลังงาน ทีเนี้ยคนที่มีความเสื่อมก็จะมีภาวะที่ร่างกายขาดพลังงานค่ะ เวลาร่างกายของเราขาดพลังงานการเผา ผลาญจะทำงานไม่ดี การดูดซึมจะทำงานไม่ดี การกำจัดพิษก็จะทำงานไม่ดี ซึ่งนวัตกรรม เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยเขาช่วยเพิ่มพลังงานให้กับทุกๆเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู อยู่ ร่วมกับ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะ ก็จะช่วยสนับสนุนการเข้าไปลด ต้นตอของความเสื่อมก็คือสนิมหรือว่าพิษหรือว่า oxidative stress ซึ่งมันจะเป็นตัวการทำให้ไตเนี่ยพังนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเสื่อมหรือว่า oxidative stress เนี่ยถูกทำให้มันลดลงลดลงลดลง ไตมันก็ฟื้น อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน อยู่ เนะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณอาสามีของเนะเนาะ ซึ่งคุณอาเนี่ยทานมาเป็นเวลาร่วมเกือบสามปีแล้วนะคะ ค่าการกรองไตของคุณอาเนี่ยดีขึ้นดีขึ้น ล่าสุดที่เนะจำได้ เจ็ดสิบหก ตอนนี้ แปดสิบ ก้าจุดห้า และมีหลายเคสมาก บางเคสค่าการกรองไต สี่สิบเก้า เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บวกค่ะ อันนี้คือหลักฐานที่ทำให้รู้ว่าไตเสื่อมได้ก็ฟื้นฟูได้ สำหรับใครที่สนใจเทคโนโลยีในการ activate ยีนของเราให้กลับมามีกลไกที่สมดุลเป็นอัตโนมัติ สอบถามได้ที่เบอร์โทรที่เนะแจ้งไว้ได้เลยนะคะ